สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมช่อง Adi สารพัดช่าง วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้เลยนะครับ เราก็ได้จุดที่จะติดนะครับ ตรงนี้เป็นหลังคานะครับ หลังคาวิวสวยนะครับ แดดก็ จ้าอยู่นะครับ เราก็จะเดินสายเข้าไปในห้องแจ็คเสียบนะครับ เข้ากับชุดแบต นี่ได้ระดับการ วางไว้เบื้องต้นก่อนแล้วครับ นี่เป็นชุด ตู้นะโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดแบตเตอรี่นะครับ ชุดนี้เป็น ชุดนอนนา ชุดเล็กนะครับ ผู้ขายบอกว่า เปิดไฟถึงสว่างนะครับ แล้วก็พัดลมได้นะครับ ถึง แปดชั่วโมงนะครับวันนี้จะลองดูครับ พัดลมกระแสตรงนะพัดลม ดี ซี สิบสองโวลต์นะ ก็จะ เสียบแผงที่มาจากโซลาร์เซลล์ตรงนู้นนะครับ สายโยงมาเข้ากับ โซลาร์ input ตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์ input นะ โซลาร์ input เข้าไปนะ จะมีสองช่องนะครับไฟสัญลักษณ์ชาร์จก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นไฟชาร์จนะไฟชาร์จติดนะครับ ชาร์จกระพริบ นะครับไฟชาร์จ สีแดงติดนะครับ ขึ้นไฟสัญลักษณ์ <coughs> ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วนะเราเสียบเข้าไปแล้ว ตัวนี้เป็น ก็จะมี ไฟสัญญาณออกขาออก มีขาเข้า in เข้าเอาออกนะครับ เข้าออกก็จะเป็น ดี ซี ห้าโวลต์ output นะออกเอา ตัวนี้ ดี ซี สิบสองโวลต์เอาเหมือนกันนะครับ ไฟออก สิบสองโวลต์ไฟออก ห้าโวลต์นะครับ อันนี้รูปแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ charger นะครับ แบตไม่ติด ไม่เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์กัน ตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้น ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เต็มอยู่นะครับ เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ อันนี้สัญญาณมาจาก โซลาร์เซลล์กระพริบนะครับ ไฟอ่อนหรือเปล่า หรือว่ามันแสดงว่าชาร์จเข้า กระพริบเหมือนมันชาร์จนะครับ ลองลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าไปข้างในตัวบ้านครับ สองอันนี้ บนหรือล่างก็ได้นะครับมันเป็น solar input นะครับ ใช้ในกรณีบวกกันนะครับ สองแผงบวกสองแผงนี่มันแค่แผงเดียวนะครับ มันชาร์จเร็วขึ้นนะครับ อ๋อมีช่อง ดีอยู่ตรงนี้ มีช่องทีวีให้ด้วยนะทีวี ทีวีที่เป็นน่าจะเป็นทีวี ดี ซี นะ สิบสองโวลต์พัดลมสิบสองโวลต์ พัดลมกับทีวีนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องฟิวนะ อุปกรณ์บอกไว้ครบนะครับ ตัวนี้อะไรวะ อันนี้มอนิเตอร์ เฮ้ย มอนิเตอร์เหมือน คล้ายๆจะเป็นลำโพงบลูทูธหรือเปล่ามีเสียงเมื่อกี้นี่ ก็ไม่รู้นะครับจะเราจะลองต่อดูนะครับว่า มันใช่ วิทยุ หรือ มอนิเตอร์อะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นที่ ตัวนี้น่าจะเป็นลำโพงบลูทูธในตัว มีเสียงด้วย โอ้มีวิทยุด้วยครับอันนี้เป็น ข้างหลังนะครับเป็น มีเสาอากาศน่าจะเป็นที่วิทยุด้วยนะมีวิทยุด้วย มีลำโพงช่องลำโพงและแผงอากาศ ตัวนี้ มันแปลกๆแล้วรุ่นนี้จริงเลยนะ ตอนนี้ไฟก็ชาร์จอยู่นะครับ เราจะลองไปที่หลอดไฟกับพัดลมครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ วันนี้ผม ซื้อมาในราคาสามพันกว่าบาทนะสามพันห้าร้อยหกร้อยครับ
สามพันหกร้อย
อืม
สามพันหกร้อยเก้าสิบ
พอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องที่แสงจ้าที่สุดนะ ที่พลังงานได้มันก็จะชาร์จเข้าแบบนี้นะเมื่อกี้ที่ไฟค้างน่าจะไฟไม่แรงเต็มที่นะ แสง ดวงอาทิตย์ไปด้านทิศตะวันตกมันต้องตั้งเฉลียงนิดหน่อยนะครับ นี้ต้องได้แก้ใหม่ต้องเอาขึ้นบนหลังคาชั้นสองนะชั้นนี้หลังคานี้นะครับหลังคาบ้านตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เอาไว้หลังคาห้องน้ำแล้วแสง ตอนชาร์จไม่กระพริบนะครับต้องได้แก้นิดนึงนะครับ ไฟชาร์จไม่กระพริบ อันนี้ก็ ต่อ เข้ามาได้สองอันแล้วนะครับโซลาร์เซลล์กับเข้ามาหม้อแบต หม้อชาร์จนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทดลองหลอดไฟนะครับ เอาหลอดไฟมาต่อ พวก กล่องหลอดไฟนะครับต่อไปก็เป็นกล่องหลอดไฟ ภายในกล่องก็จะมีหลอดไฟนะ เขาให้หลอดไฟมาเยอะอยู่นะครับ จุดนี้ มีปลั๊ก ปลั๊กพ่วงหลอดไฟนะครับ หลอดไฟหนึ่งสองสอง สาม สี่ ห้า หก หลอดไฟให้ให้มาหกหลอดนะครับ แล้วก็พวกปลั๊ก ต่อ พ่วงนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง นี่ก็จะเดินใส่จุดต่างๆนะของ บ้านนาเรานะครับ บ้านนาไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเราจะเดิน สอง สองจุดก็พอสามจุดกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหนึ่งจุดแล้วก็ ภายในตัวบ้านแล้วก็ ข้างนอก อีกหนึ่งจุดนะครับ เราจะ ลองต่อ นี่เป็นแจ็ค ต่อเข้ากับ หลอดไฟนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสวิตช์นะครับ เปิดนะครับติดนะครับหลอดไฟติด นะครับ ใช้งานไฟได้นะครับ ตามสเปคเขาแถมมาให้หกหลอดนะครับเราจะต่อใช้ ประมาณสามหลอดก็พอแล้วนะครับเพราะว่าห้องน้ำหนึ่งในตัวบ้านหนึ่งข้างนอกหนึ่งครับ หลอดแรกติดแล้วครับ รอดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต่อคร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ชุดนอนนาชุดเล็กนะครับ แบบ ไฟกระแสตรงนะครับไม่มีอินเวอร์เตอร์อะไรกระแสสลับนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เอามันบ้านก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไล่ตาม step นะครับ อันนี้ชุดสำเร็จรูปนะครับชุดเล็ก พอให้มีไฟฟ้า พอให้มีแสงสว่างใช้กับพัดลมนะ นิดหน่อยนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่แบตเตอรี่กำลังชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีหลอดไฟสามหลอด เขาให้มาหกหลอดเราใช้แค่สามหลอดนะครับแล้วก็พัดลมหนึ่งตัวนะครับ ต่อตาม ที่อธิบายนะครับเราจะลองพัดลมดูนะครับคุณผู้ชม ลมจะหมุนแรงหรือไม่แรงเย็นอยู่ ว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับที่เป็น ตู้อยู่นู้นนะครับ โซล่า
เพื่อนเบอร์สามเบอร์สามลงมา
เซลล์เรานะครับ
เบอร์สามลงมาชุบได้ครับเบอร์สาม
เป็นพัดลมนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ลองดูในสวิตช์ไฟนะหลอดไฟข้างบนนะครับเปิดปุ๊บ ก็ออกนะครับ ไปหลังคานะครับ ถือว่า โอเคแล้ว แก้ขัดได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้นานเท่าไหร่นะครับ ผู้ขายเขาบอกว่าได้ประมาณแปดชั่วโมงนะครับชาร์จเต็มๆนะ ก็ถึง น่าจะถึงสว่างนะ หรือเอาแผงขึ้นหลังคานะครับ แผงตัวนี้เรายังไม่เอาขึ้น ข้างบนนะครับเพราะว่า ยังไม่มีลวดนะครับ ก็ ตั้ง ไว้ท่านี้ก่อนนะครับ จะเป็นหลอดที่สองนะครับ ที่สองก็โอเคอยู่อีกหลอดหนึ่งก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ ไปดูห้องน้ำนะ ชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ ปิด ปิดเปิด ปิด อ่าโอเคปิดพอพอ